โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมไททันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับขนาดพื้นที่ ใช้นะครับ ก็ประมาณ 57M นะครับ แรกให้เรากดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอมันครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปตอนที่ผมโหลดเสร็จเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วให้เราเปิดนะครับปึ๊บ กดนะครับอันนี้ไม่ต้องทำตามนะครับ เพราะว่าผม ยังไม่นั้นนะครับยังไม่เปิดนะครับ มันก็เลยขึ้นอย่างนี้ ให้เรากดติดตั้งมาเลยนะครับ แต่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ติดตั้งซ้ำนะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับแต่มันติดตั้งเสร็จนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู หน้าเกมกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปเลย นี่นะครับ ผมก็อยู่ในหน้าตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะให้เรากดที่ เริ่มนะครับเริ่มเกม เพย์เกม เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย โอเคครับผมจะมา ฆ่าไททัน โอเคนะครับสำหรับคลิปสอนโหลดเกมไททันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ